สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ Paul Property Channel นะครับผมเย้นะครับก่อนอื่นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามคลิปผมอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ดูคลิปผมเรื่อยๆอยู่แล้วเนี่ยผมฝากนิดนึงครับอย่าลืมกด subscribe ให้ผมนะครับบางทีนะครับอาจจะดูเพลินนะครับแล้วก็ลืม subscribe ผมนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าลืมนะครับกด subscribe เลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเข้ามาดูคลิปของผมแล้วก็ดูคลิปของผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมก็ยังไงฝากดูจนจบท้ายคลิปนะครับแล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็คลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับผมก็แชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผมก็ตามที่จั่วหัวไว้วันนี้นะครับผมเราจะมาดูของมันต้องมีสำหรับห้อง Airbnb นะครับต้องแยกก่อนครับว่าของมันต้องมีกับของจำเป็นของห้อง Airbnb มันคือยังไงนะครับสำหรับของที่เป็นสิ่งจำเป็นหรือว่าเรียกว่าเป็น Basic Amenity สำหรับห้อง Airbnb เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้ทางด้านข้างนะครับผมเป็นสิ่งที่เรียกว่าจำเป็นจะต้องมีอยู่แล้วนะครับทาง Airbnb เนี่ยกำหนดว่าคุณทำห้อง Airbnb คุณจะต้องมีพวก Basic Amenity เหล่านี้เอาไว้ในห้อง Airbnb นะครับสำหรับของมันต้องมีเหมือนพี่สู่ขวัญบอกนะครับว่าพี่สู่ขวัญบอกว่าของมันต้องมีก็คือมันอาจจะไม่จำเป็นจะก็ได้นะครับแต่ว่ามันต้องมีเนาะของมันต้องมี
ของมันต้องมีก็มีสิ
ผมก็เลยจะมาแนะนำว่าอะไรบ้างสำหรับห้อง Airbnb เนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเราลองดูกันไปเรื่อยๆนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมเรามาคุยกันเรื่องว่า Airbnb เนี่ยมันผิดกฎหมายจริงหรือเปล่านะครับผมขอบอกตรงนี้ไว้เลยนะครับทำความเข้าใจกันไว้ก่อนว่า Airbnb ไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับ Airbnb เป็นแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งที่เอาไปใช้จองห้องพักเหมือนกันกับพวก Booking แล้วก็ Agoda นะครับไม่มีใครบอกว่า Booking หรือ Agoda เนี่ยผิดกฎหมายแต่ว่าบอกว่า Airbnb ผิดกฎหมายจริงๆเนี่ยผมขอยืนยันว่า Airbnb มันไม่ผิดกฎหมายแต่ว่าที่เห็นหลายๆคนหรือว่าที่มันเป็นข่าวบอกว่า Airbnb ผิดกฎหมายเนี่ยมันเป็นเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเอาคอนโดมาทำเป็นห้องเช่ารายวันมันก็จะไปผิดพรบโรงแรมนะครับแต่จะให้บอกว่าผิดหรือไม่ผิดอันนี้ผมไม่ใช่นักกฎหมายจริงๆผมก็จะไม่ได้บอกนะครับว่ามันผิดหรือไม่ผิดกฎหมายนะครับสำหรับการทำ Airbnb ในคอนโดแต่ผมเองนะครับผมไม่ได้ทำ Airbnb ในคอนโดนะครับผมเลือกที่จะทำ Airbnb เป็นบ้านหรือว่าเป็นเป็นตึกแถวเพราะเหตุผลว่ามันสามารถทำให้ถูกกฎหมายได้โดยการจดทะเบียนที่พักที่ไม่ใช่โรงแรมนะครับเน้นนะครับที่พักที่ไม่ใช่โรงแรมนะครับมันมี keyword อยู่ตรงที่ว่าคุณจะต้องมีบ้านหรือว่ามีห้องเนี่ยไม่เกินสี่ห้องและไม่เกินยี่สิบเตียงนะครับในหนึ่งที่อยู่นะครับผมถ้าคุณสามารถทำกฎนี้ได้เนี่ยมันสามารถไปจดทะเบียนเพิ่มเติมได้ที่กรมการปกครองนะครับเพื่อขอที่พักที่ไม่ใช่โรงแรมแล้วก็ทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนะมันก็ถูกกฎหมายได้นะครับผมก็อยากจะให้ลองพิจารณาอันนี้เอาไว้สำหรับใครที่สนใจอยากจะให้ผมพูดเรื่องที่พักที่ไม่ใช่โรงแรมเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ข้างใต้มาได้นะครับว่าอยากรู้นะครับถ้ามีคนที่แบบอยากรู้เยอะๆเนี่ยผมก็จะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งแยกนะครับสำหรับการทำยังไงเพื่อให้ได้ทะเบียนที่พักที่ไม่ใช่โรงแรมนะครับที่นี่ก็ไม่ใช่คอนโดนะครับที่นี่เป็นห้องที่อยู่บนตึกแถวนะครับผมอันนี้เป็นห้องที่อยู่บนชั้นสามบนตึกแถวนะครับหนึ่งห้องชั้นสองผมทำอีกหนึ่งห้องนะครับก็เป็นสองห้องนะครับชั้นหนึ่งเนี่ยเป็นร้านอาหาร เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูนะว่าของมันต้องมีเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับผมสำหรับห้อง Airbnb นะครับสำหรับของมันต้องมีในห้อง Airbnb ชิ้นแรกที่ผมอยากจะเอามาเล่านะครับก็คือนี่ครับเตารีดนะครับแล้วก็ที่รองรีดนะครับผมผมเชื่อนะครับว่าหลายคนเนี่ยทำ Airbnb ไม่ได้ใส่เตารีดไปด้วยเพราะว่าถ้าลึกๆนะครับผมอ่ามันบอกว่าใส่เตารีดเนี่ยมันจะเป็นสำหรับเอาไว้ต้อนรับ business อะไรประมาณนี้นะครับคือมันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับถ้าคุณทำบ้าน Airbnb หรือคุณกำลังคิดจะทำ Airbnb คุณต้องคิดถึงว่า Airbnb มีข้อดีมากกว่าโรงแรมยังไงนะครับผมเองนะครับเป็นคนหนึ่งที่ทำทั้ง สาม อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้าน Airbnb นะครับ Hostel นะครับหรือว่า Hotel นะครับเป็นโรงแรมนะครับทำทั้ง สาม อย่างเพราะฉะนั้นผมจะสวมหมวกคนละแบบนะครับเพื่อคิดคนละแบบคนที่ทำบ้าน Airbnb เนี่ยสวมหมวกคนที่ทำบ้าน Airbnb ข้อได้เปรียบอะไรบ้างที่คุณสามารถเอาชนะ Hostel หรือว่าโรงแรมได้นะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณจะต้องคิดเอาไว้นะครับว่าบ้าน Airbnb เนี่ยมีส่วนไหนที่สามารถเอาชนะโรงแรมหรือว่าเอาชนะโฮสเทลได้สิ่งที่ทำให้คุณต่างออกไปก็คือลักษณะของการมาพัก Airbnb เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนการมาพักบ้านนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งอำนวยความสะดวกที่มันคล้ายๆบ้านเนี่ยมันจะต้องมีมันเป็นของต้องมีนะครับและยิ่งถ้าเป็นแบบ long stay ด้วยเนี่ยไอ้พวกเตารีดที่รองรีดหรือว่าแม้กระทั่งตัวเครื่องซักผ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่ามันจำเป็นจะต้องมีก็เป็นจุดที่แบบว่าคุณจะสามารถเอาชนะโรงแรมได้นะครับผมอันนี้เนี่ยก็เป็นของต้องมีสำหรับห้อง Airbnb นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญสุดๆและเป็นสิ่งที่ผมกำลังจะเพิ่มให้ห้องห้องนี้ในวันนี้ก็คือเป็นครัวนะครับผมแต่สิ่งที่ผมกำลังจะทำเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น soft kitchen ซึ่งมันไม่สามารถจะเป็น kitchen ที่แบบว่าทำหนักๆกับข้าวหนักๆแบบผัดหนักๆได้ก็จะเป็นเหมือนแค่เตาไฟฟ้าแล้วก็สามารถต้มน้ำต้มมาม่าต้ม นู่นนี่นั่นหรือว่าอาจจะผัดกับข้าวที่มีกลิ่นได้เล็กน้อยนะครับถ้าหนักๆเลยก็อาจจะไม่ได้แต่ว่าการที่ผมจะเอาเตาไฟฟ้ามาวางไว้เฉยๆในกลางห้องเนี่ยแล้วผัดผัดอะไรเนี่ยมันมันก็ไม่โอเคครับเพราะว่ากลิ่นมันจะ ตลบอบอวนไปทั่วห้องเลยแล้วยิ่งถ้าสมมติผมปล่อยห้องให้เขาเนี่ยอยู่ประมาณแบบเป็น long stay เป็นแบบ สามสิบ วันเงี้ยคือกลิ่นมันก็ยิ่งแบบ ตลบอบอวนไปทั่วห้องน้ำมงน้ำมันกระจงกระจายเนี่ยมันนี้มันก็ไม่โอเคนะครับผมก็เลยต้องทำเป็นเหมือนกับเป็น station เอาไว้สำหรับทำอาหารเพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับห้อง Airbnb ห้องนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้คิดมาก่อนนะครับผมว่าห้องห้องนี้มันจำเป็นจะต้องมี kitchen นะครับก่อนหน้านี้ผมก็ปล่อยห้องได้ occupancy ประมาณ เก้าสิบห้า ประมาณเกือบร้อยอยู่แล้วคือเดือนหนึ่งก็มีคนพักแบบว่าเกือบจะ สามสิบ วันอยู่แล้วนะครับแล้วผมก็ไม่ได้มีครัวอยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาพักที่นี่เนี่ยเขาก็ enjoy กับการทานร้านอาหารข้างล่างทั้งเช้าทั้งเที่ยงนะครับอาหารผมเนี่ยช่วงเย็นก็จะปิดแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลูกค้าที่มาอยู่ที่เนี่ยเขาก็ปิดฉันก็เดินออกไปตลาดนัดรถไฟหรือเดินออกไปที่ไหนเพื่อไปหาของกินได้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าแถวนี้มันก็รัชดามันก็ใกล้กันกับร้านอาหารหลายๆที่นะครับเขาก็หาทานได้อยู่แล้วแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เป็นแบบว่า quarantine ใช่ไหมครับหรือเป็นช่วงโควิดเนี่ยการที่จะออกไปดึกดื่นข้างนอกเนี่ยมันก็จะหาทานยากนิดนึงแต่ว่าต้องคิดก่อนนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะกลับตาลปัตรไปหมดนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดนะครับสำหรับคนที่ทำ Airbnb อยู่แล้วเพื่อให้ survive หรือว่าเอาตัวรอดต่อไปได้นะครับลูกค้าส่วนใหญ่ที่ ยังอยู่หรือว่ายังหาที่พักอยู่ตอนนี้จะเป็นลูกค้าประเภทที่ไม่ได้กลับบ้านอยากอยู่ในเมืองไทยต่อกลับบ้านไม่ได้นะครับอยากอยู่ในเมืองไทยต่อเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยยังดูดีกว่าบ้านเขาหรือว่าหลายๆคนที่ที่เห็นเป็นข่าวนะครับแบบคนรัสเซียที่แบบติดอยู่ในเมืองไทยแล้วก็รู้สึก happy มากที่อยู่ในเมืองไทยเพราะว่าเมืองไทยมีคนใจดีการสาธารณสุขก็ดีนะครับคนติดโควิดก็น้อยลงเรื่อยๆนะครับผมก็เขาก็เลยเลือกที่จะยังอยู่เมืองไทยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องมองหาห้องพักที่เหมือนราคาเหมาะสมอันดับแรกนะครับคุณจะต้องทำห้องพักให้ราคามัน ไปได้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่า จะขายราคาเดิมกันได้อยู่เหมือนช่วงที่ มันบูมบูมในช่วงเป็นหน้าท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นการปรับตัวเนี่ยสำหรับห้องพัก Airbnb เนี่ยอันดับแรกคือราคาห้องพักมันก็จะต้องลดลงมาหน่อยนะครับผมเพื่อให้มันเหมาะสมหน่อยหรือว่าเพื่อให้มันอาจจะบางคนอาจจะพอไปได้ก็โอเคแล้วหรือว่าบางคนที่คิดว่ากำไรนิดหน่อยก็โอเคแล้วก็อยากจะให้พิจารณาราคาของห้องห้องพักด้วยนะครับพอพูดถึงเรื่องราคาเนี่ยเขาก็จะต้องมองเรื่องของความความสะดวกสบายด้วยเช่นกันนะครับผมผมก็เลยคิดว่ามันจะดีกว่าไหมถ้าผมจะมีตัวติดตั้งเพิ่มในห้อง Airbnb ห้องนี้นะครับผมผมก็เชื่อนะครับว่ามันจะตอบตอบโจทย์นักท่องเที่ยวที่แบบตกค้างอยู่ในช่วงนี้ที่กำลังมองหาห้อง Airbnb อยู่กันแบบ long stay นะครับผมเพราะฉะนั้นครัวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คิดว่าน่าจะสำคัญสำหรับห้อง Airbnb หรือว่าเป็นของที่ต้องมีสำหรับห้อง Airbnb ยุค Covid-19 เนี่ยนะครับ
ต้องขออภัยนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปจบมาให้เรียบร้อยเพราะว่าหลังจากที่ทำ Kitchen Station เสร็จเรียบร้อยปอก็รีบเอารูปลง listing เลยครับแล้วก็ทำความสะอาดห้องต่อแต่จากนั้นไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยก็มีจองเข้ามาแบบ long stay หนึ่งเดือนเลยก็เลยวุ่นวายกับการพาแขกเข้าบ้านครับเพื่อนๆลองคิดดูเองนะครับว่าการเพิ่ม Kitchen เนี่ยมันมีผลมากแค่ไหนฝากไว้อีกหนึ่งอย่างนะครับกับของที่ต้องมีก็คือ Key Tag ประหยัดไฟนะครับตัวตัดไฟตัดแอร์หาซื้อได้ที่ Lazada นะครับผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับมันเป็นตัวช่วย save ค่าไฟของเพื่อนๆได้อย่างมากเลยครับว่าจะได้รับประโยชน์จากสิ่งที่ปอแชร์ในวันนี้นะครับผมปอฝากติดตาม Channel Paul Property ด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ